เพราะว่าการตัดสินใจนี้มันจะเรียกอะไรมันก็มีความสุ่มเสี่ยงนะจะเกิดปัญหาหลายอย่างรวมทั้งอาจจะไปเร่งรัดให้ทางตะวันตกมาโจมตีอิหร่านก็ได้ คนอิหร่านเวลานี้เขารู้สึกว่าเขาถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีเนาะแล้วก็เรียกว่าดูหมิ่นเขามากในการที่บุกเข้าไปโจมตีคือสหรัฐอเมริกาเข้าไปโจมตีถึงในที่เนี่ยถึงแม้ว่าจะเสียหายไม่ว่ามากหรือน้อยเพียงใดเนี่ยเขาถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยของเขา ทีนี้การตอบโต้นี่ก็อย่างที่เรียนความจริงถ้าสายแรงสุดเนี่ยเขาต้องการจะให้โจมตีฐานทัพของอเมริกาในตะวันออกกลางด้วยแต่ว่าอาจจะคอมโพรไมซ์กันอยู่ตรงกลางก็เอาปิดช่องแคบฮอร์มุซละกัน แม้ว่าทางสหรัฐอาจจะเอาฝูงบินมาคุ้มกันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่อาจจะเกิดเรื่องแล้วอิหร่านก็เตรียมขีปนาวุธไว้แล้วในเกาะ3เกาะที่อยู่ทางปากช่องทางช่องแคบฮอร์มุซ ถ้าถูกปิดปั๊บเนี่ยน้ำมันพุ่งกระฉูดแน่นะครับตอนนี้70กว่าเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยแค่ข่าวนี้แพร่ออกไปเนี่ยผมว่าพรุ่งนี้อาจจะถึง90หรือถึง100ได้
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ครับ
อาจารย์สมชายคะจากข้อมูลข่าวที่ระบุออกมา ยืนยันว่ารัฐสภาลงมติในการเสนอปิดช่องแคบฮอร์มุซแล้วนะคะแต่ว่า
ครับ
จะรบกวนอาจารย์ให้ข้อมูลว่าขั้นตอนต่อไปถ้าเป็นมติที่มีผลบังคับใช้เลยเนี่ยต้องเป็นอย่างไรต่อไปคะต้องรอใครอนุมัติอีกหรือเปล่ามติของสภานั้นเป็นที่สุดแล้วหรือยังคะอาจารย์
ยังไม่ถึงที่สุดครับก็ต้องผ่าน มติของคณะมนตรีความมั่นคงสูงสุด แห่งชาตินะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายคือหมายความว่าถ้าผู้นำสูงสุดท่านไม่เห็นด้วยท่านก็มีสิทธิ์จะวีโต้ได้ ครับแต่ถ้าท่านไม่วีโต้เรื่องนี้ก็ถือว่า เป็นที่อนุมัติ นะครับตามที่รัฐสภาเสนอ แต่ว่าการที่รัฐสภามี เสียงผมไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกันว่า เสียงมันเป็นเอกฉันท์หรือเปล่าหรืออย่างไรนะครับแต่น่าจะมีการ ดีเบตกันพอสมควรเพราะว่าการตัดสินใจนี้มัน จะเรียกอะไรมันก็มีความสุ่มเสี่ยงนะ จะเกิดปัญหา หลายอย่างรวมทั้งอาจจะเป็นการ ไปเร่งรัดให้ทางตะวันตกซึ่งจะเดือดร้อนเรื่องราคาน้ำมันเนี่ย มาโจมตีอิหร่านก็ได้นะครับเพราะงั้นการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ย มันก็เหมือนการประกาศสงคราม พอกันนะครับ ซึ่งหลายฝ่ายก็ไม่คาดว่าอิหร่านจะทำเพราะว่ากลัวว่าอิหร่านจะกลัว แต่ผมอยากจะเรียนว่าหนึ่งเนี่ย คนอิหร่านเวลานี้เขารู้สึกว่าเขาถูก เหยียดหยามหลักศรีเนาะแล้วก็ เรียกว่าดูหมิ่นเขามากในการที่บุกเข้าไปโจมตีคือสหรัฐอเมริกาเข้าไปโจมตีถึงในที่เนี่ยถึงแม้ว่าจะเสียหายไม่ว่ามากหรือน้อยเพียงใดเนี่ยเขาถือว่าเป็นการ ละเมิดอำนาจอธิปไตยของเขามันสภาก็เลยตอบสนองค่อนข้างจะ แรงแต่ว่าผมก็ว่ายังน้อยนะครับถ้าสายเหี่ยวจริงๆเนี่ยเขาจะให้โจมตี ฐานทัพของอเมริกาในตะวันออกกลางด้วยเท่าที่ รับทราบมาซึ่งตรงนี้ก็แค่ปิดช่องแคบฮอร์มุซแต่การปิดเนี่ย ต้องเรียนว่ามันไม่ใช่ปิดตายเนาะ อย่างที่มีข่าวว่าจะเอาเรือบรรทุกน้ำมันไปจอดขวางแล้วก็มีการเผาอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ ปิดเนี่ยเขาก็ใช้กองเรือเร็วที่มีขีปนาวุธแล้วก็ใช้ขีปนาวุธที่ช่องแคบแล้วมีการตรวจตราแล้วก็อนุญาตให้เฉพาะ เรือของพันธมิตรผ่านได้ถ้าไม่ใช่เรือพันธมิตรก็ไม่ให้ผ่าน แล้วตอนนี้เท่าที่ทราบ มีเรือบรรทุกน้ำมันอยู่ในอ่าวเปอร์เซียเนี่ยประมาณ50ลำที่กำลังตะเกียกตะกายรีบออกมาก่อนที่จะไปนั่นหลายนะว่าจะปิดแน่นอนครับมันก็รีบเป็นใหญ่แต่เรือบรรทุกมันมันไม่ใช่วิ่งกันแบบเรือด่วนนะ มันต้องใช้เวลาเพราะเรือมันใหญ่และหนักครับ
ค่ะแสดงว่าคือจากข้อมูลเชิงลึกที่อาจารย์ตรวจสอบในพื้นที่ของบริเวณช่องแคบฮอร์มุซมาเนี่ยนะคะมีข่าว ว่าจะปิดจริงๆใช่ไหมคะแล้วก็มีเรือขนส่งที่เตรียมตัวจะต้องรีบออกจากพื้นที่ตรงนั้นจริงๆ
คือมันมีข่าวออกมาพอสมควรแล้วแหละตั้ง หลังจากที่อเมริกาโจมตี ไอ้ nuclear site ของอิหร่านนะครับ คือไอ้เรื่องความเสียหายก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ก็อันนั้นก็ว่าไป แต่ว่าอิหร่านถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตย แล้วก็แม้ว่าจะเคยกล่าวหาว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยสมรู้ร่วมคิดกับอิสราเอลให้การสนับสนุนอิสราเอลมาโจมตีอิหร่านก็ตามเนี่ยแต่ครั้งนี้สหรัฐอเมริกาลงมือเองอ่ะ แล้วก็ทรัมป์เองเป็นคนโพสต์ใน โซเชียลมีเดียของเขาอะนะ ว่าแหมขอบคุณความร่วมมือของเนทันยาฮูซึ่งไปโจมตีที่อิสฟาฮานนะครับส่วนสหรัฐได้โจมตีที่นาธานกับ ที่ อีกที่ อีกแห่งหนึ่งที่อะไร ที่ ฟอร์โดนะที่ฟอร์โดครับทีนี้ คราวนี้สหรัฐลงมือเองแล้วก็ทรัมป์ก็ลงอย่างชัดเจนนะว่าประสบความสำเร็จอย่างงาม แต่ว่าพอสักพักใหญ่ๆก็เกิดแบล็คเอาท์แล้วก็ไอ้โพสต์นี้ก็หายไป ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกลายเป็นรูปธงชาติแทนก็ลองไปเช็คกันดู แต่อิหร่านนี่ถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยเพราะงั้นสภาก็เลยมีมติว่าจะต้องตอบโต้ ทีนี้การตอบโต้นี่ก็อย่างที่เรียนอ่ะความจริงถ้าสายแรงสุดที่เขาต้องการจะให้โจมตี ฐานทัพของอเมริกาในตะวันออกกลางด้วยนะครับแต่ว่า อาจจะคอมโพรไมซ์ก็อยู่ตรงกลางก็เอา ปิดช่องแคบฮอร์มุสละกัน แต่ว่า จะปิดได้ไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ต้องขึ้นกับรัฐมนตรีความมั่นคงสูงสุด
ค่ะ
และรวมทั้งท่านผู้นำสูงสุด นะครับอันนี้ก็ต้องติดตามแต่ว่า มันก็ เฉียดเฉียดอยู่นะมันก็เฉียดเฉียดอยู่เพราะงั้นเรือบรรทุกน้ำมันที่อยู่ในอ่าวเปอร์เซียก็เลยต้องรีบ ออกอ่ะเพราะว่า เวลานี้เท่าที่ทราบมีประมาณ50ลำ ก็เยอะเนาะ ก็คงรีบใครบางทีไม่ทันเติมน้ำมันก็อาจจะรีบออกก่อนเพราะกลัวติด ครับแต่ว่าถ้าเป็นพันธมิตรนี่ไม่ต้องห่วงเช่นน้ำมันจะไปจีนเนี่ยก็ผ่านสบาย นี่ต้องลองมาศึกษาสภาพของช่องแคบฮอร์มุสสักเล็กน้อยช่องแคบฮอร์มุสนี่ความกว้างเฉลี่ยประมาณ50กิโลเมตร แต่ช่องทางที่แคบที่สุดมันประมาณ33กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ช่องทางเดินเรือเนี่ยประมาณ20กิโลเมตร นะครับเขาว่าคีเลนเนี่ยนะมันประมาณ20กิโลเมตรเพราะงั้น มันก็แคบอ่ะแล้วสามารถ จะล็อกไม่ยากนะครับอิหร่านสามารถใช้เรือเร็วติดขีปนาวุธเข้าไป จัดการได้ไม่ยากกับเรือบรรทุกน้ำมันและแม้จะมีเรือรบก็อยู่ในสภาพที่ไม่คล่องตัวอาจจะถูกฝูงบินมาโจมตีก็ได้ ครับแล้วก็แม้ว่าทางสหรัฐอาจจะเอาฝูงบินมาคุ้มกันก็ จะกลายเป็นเรื่องใหญ่อาจจะเกิดเรื่องแล้วอิหร่านก็เตรียม ขีปนาวุธไว้แล้วในเกาะ3เกาะที่อยู่ทางปากช่องทางช่องแคบฮอร์มุสก็คือเกาะอบูมูซาเกาะตุนบีใหญ่เกาะตุนบีน้อยนะครับซึ่งก็ติดขีปนาวุธไว้พร้อม เพราะฉะนั้นยังมีขีปนาวุธบนฝั่งเลย นะครับที่อิหร่านก็เตรียมไว้ทางด้านนี้พอสมควรเหมือนกัน จึงเป็นเรื่องที่น่าวิตกเพราะว่าถ้าถูกปิดปั๊บเนี่ยน้ำมันพุ่งกระฉูดแน่ นะครับตอนนี้70กว่าเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยแค่ข่าวนี้แพร่ออกไปเนี่ยผมว่าพรุ่งนี้อาจจะถึง90หรือถึง100ได้ แต่ว่า ผู้ชำนาญการหรือว่ารัฐมนตรีพลังงานอิรักพยากรณ์ว่าอาจจะถึง300ถ้ามีการปิดช่องฮอร์มุส แล้วคิดดูน้ำมันทั่วโลกมันจะขึ้นแค่ไหน แล้วคนที่อาจจะเดือดร้อนมากก็คือสหรัฐนั่นแหละเพราะว่า เขากลัวเรื่องเงินเฟ้อคือถ้าราคาน้ำมันถึงแม้สหรัฐจะผลิตน้ำมันได้เองเนี่ย แต่ก็ไม่อาจจะชดเชยไอ้ส่วนที่มันขาดไปได้แล้วก็บริษัทน้ำมัน มันไม่ใช่ของรัฐนี่ Seven Sisters ก็ต้องถือโอกาสขึ้นราคาน้ำมันแน่นอน ก็เดือดร้อนทั่วแล้วครับ
ค่ะอาจารย์ทีนี้ดูเหตุผลและสิ่งที่เป็นแรงบีบคั้นแรงกดดันที่อิหร่านต้องใช้ไพ่ตายที่อาจจะมีเดิมพันสูงหรือว่าต้นทุนสูงอย่างการปิดช่องแคบฮอร์มุซก่อนนะคะ ถ้าจะปิด จะเป็นเพราะอะไรคะ จะต้องใช้วิธีนี้ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามันอาจจะแลกมาด้วยผลเสียหายและแรงกดดันที่สูงมากอาจจะเจอการตอบโต้จากกองทัพของสหรัฐที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วยค่ะอาจารย์
เรื่องนี้ ก็ต้องดูถึงการประเมินสถานการณ์ ยกตัวอย่างอย่างที่อิสราเอลเนี่ย ประเมินสถานการณ์คิดว่าสหรัฐจะเข้ามาช่วยทันทีที่ตัวเองโจมตีอิหร่านถูกไหมและคิดว่าจะใช้หมัดเดียวน็อกได้เลย และเอาชนะอิหร่านเพราะฆ่านายทหารสำคัญสำคัญไปหลายคนด้วยครับก็คิดว่ากองทัพอิหร่านจะปั่นป่วน แล้วก็อาจจะเกิดการจลาจลและล้มรัฐบาล อันนี้เป็นการคาดคะเนที่ผิดพลาดของเนทันยาฮูเพราะอิหร่านสามารถตั้งตัวได้ใน 8 ชั่วโมง แม้ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศก็จะถูกแฮกก็ตาม แต่ว่าเขาตั้งตัวได้แล้วก็ปรับเปลี่ยนการบัญชาการใช้คนทดแทนอะไรเรียบร้อย แล้วก็ตอบโต้อย่างรุนแรงซึ่งตอนนี้อิสราเอลก็กำลังได้รับผลกระทบจากการประเมินผิดพลาดอิหร่านเอง ตรงนี้ก็อยู่กับการประเมินสถานการณ์ คือเขาเชื่อมั่นตอนนี้เพราะว่ารัสเซียเองก็ตอบรับ ในการสนับสนุนอิหร่าน จีนเองก็ตอบรับในการสนับสนุนอิหร่าน แต่ยังไม่ออกมาประกาศตรงไปตรงมาแต่ว่าก็พูดแล้วล่ะว่าเขาอยู่ข้างที่เป็นฝ่ายถูกต้องนะครับ แล้วเขาก็ประณาม อิสราเอลนะครับ โดยเฉพาะจีนว่าได้ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ จีนนี่ออกตัวแรงกว่ารัสเซียด้วยซ้ำแต่รัสเซียเองเนี่ยก็ยังได้ปรามทางอเมริกาว่าเขามีเจ้าหน้าที่เขาทำงานอยู่ที่นั่นด้วยในโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับที่โบเชนะครับ ซึ่ง ก็โบเชไม่ได้ถูกทำลายนะครับ เพราะงั้น อันนี้ก็ เขาก็ เตือนอิสราเอลด้วยว่าห้ามใช้นิวเคลียร์เพราะถ้าใช้นิวเคลียร์จะเกิดผลกระทบอย่างรุนแรง นั้นตรงเนี้ยอิหร่านโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยอาจจะประเมินสถานการณ์ ก็ได้ว่ามีมหาอำนาจสองอันนี้ ค้ำอยู่เนี่ยก็ไม่น่าจะกลัวการปิดช่องแคบเท่าไหร่ อันนี้เป็นการประเมิน อย่างไรก็ตามเนี่ยระดับสูงขึ้นไปคือสภาความมั่นคงแห่งชาติอาจจะพิจารณา ไม่เห็นด้วยก็ได้ไม่ผ่านนะครับ หรือว่าขั้นสุดท้ายท่านผู้นำสูงสุดท่านอาจจะวีโต้ก็ได้ อันนี้ ก็ยังมีขั้นตอนอยู่ครับ ยังไม่ใช่ตัว final
และมุมของอาจารย์สมชายนะคะวิเคราะห์จากสถานการณ์ของอิหร่านวิเคราะห์จากพันธมิตรของอิหร่านแล้วก็วิเคราะห์จากสถานการณ์ที่อเมริกาเข้ามาร่วมสงครามโจมตี3พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ nuclear site ของอิหร่านร่วมกับอิสราเอลเราด้วยนะคะอาจารย์มองว่า ขั้นต่อไปอิหร่านจะตัดสินใจยังไงคะจะปิดหรือว่าไม่ปิดช่องแคบฮอร์มุซ
คือถ้าเป็นผมนี่เป็นผมนะพิจารณาในแง่ยุทธศาสตร์และยุทธวิธี
ค่ะ
มันยังไม่ควรทำตอนนี้หรอก ไม่ใช่ว่าไม่ได้เห็นด้วยว่าไม่ควรปิดนะ ถ้ามันจำเป็นถึงจุดนั้นก็ควรจะปิดและแม้กระทั่งการจะโจมตีฐานทัพอเมริกาในพื้นที่ ก็จำเป็นต้องทำถ้ามันถึงจังหวะที่ควรจะต้องทำนะครับ แต่ว่าในระยะนี้ผมคิดว่าอิหร่านควรรวบรวมพละกำลังและศักยภาพโจมตีอิสราเอล ให้หมอบซะก่อน เพราะไม่งั้นอิสราเอลเนี่ยจะเป็นหอกข้างแคร่คอยมาโจมตีอิหร่านก่อกวนแล้วก็จะไปยุยง สหรัฐนะครับให้คอยมาโจมตีอิหร่านซึ่งตอนนี้ผมมองว่าทรัมป์เองเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่อยากทำสงครามใหญ่เพราะงั้นก็จำกัดขอบเขต จะไปตีโจมตีเฉพาะ nuclear site นะครับ ซึ่งสหรัฐก็รับมา2ที่ แล้วก็อิสราเอลก็โจมตีที่อิสฟาฮานนะครับ ก็สหรัฐก็รับมาฟอร์โดกับที่ นาธาน แต่ว่าก็มีข้อน่าสังเกตเพราะรายงานจากที่อิหร่านนะว่าที่ฟอร์โดนั้นก็แค่ถูกโจมตีทางเข้าทางออกเท่านั้น ก็ไม่ได้เสียหายอะไร แล้วส่วนที่นาธานเองก็ไม่ได้รับความเสียหาย และโดยเฉพาะ เขาบอกว่าได้ขนย้ายไอ้วัตถุที่จำเป็นอะเช่น แร่ยูเรเนียมที่ทำการ enrichment แล้วเนี่ยไปไว้ที่อื่นหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เกิดผลกระทบอะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทรัมป์เองก็ไม่ได้ เอา คาดที่จะทำสงครามใหญ่อะเพราะว่า แล้วก็ไอ้ที่สิ่งหนึ่งที่มันยังค้านกันอยู่คือ ตอนแรกก็อ้างว่าใช้ B2 เข้าไปโจมตีนี่ B2 ถ้าไปโจมตีเนี่ย แห่งละมันก็ต้องน่าใช้ B2 อย่างน้อย2ลำ แต่ B2 ที่เดินทางจากเกาะกวมมาก็เพิ่งจะถึงก็มีรู้สึกจะ3ลำก็ยังไม่ครบสูตรเนาะแล้วที่เหลือที่มาจากฮาวายก็ยังไม่ถึงเกาะกวมด้วยซ้ำเพราะงั้นการระดมกำลังสหรัฐก็อาจยังไม่พร้อม แล้วทำไมทรัมป์รีบโจมตี ก็อาจจะถูกกดดันจากล็อบบี้ยิสต์ของ ไซออนิสต์ในสหรัฐก็ได้ ให้รีบกระทำการเพราะอิสราเอล อาจจะมีภาวะที่ย่ำแย่ข่าวตอนนี้มันก็ขัดแย้งอยู่ระหว่างตะวันตกกับตะวันออกนะบางคนก็บอกอิสราเอลไม่ได้เสียหายอะไรนะ
ค่ะ
บางคนก็บอกย่ำแย่แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเชื่อซอสไหน แต่ผมมองว่า อิสราเอลน่าจะอยู่ในฐานะที่ลำบาก เพราะว่า วอชิงตันโพสต์เองบอกว่าจะมีขีปนาวุธที่ป้องกันการโจมตีของอิหร่านเนี่ยทางด้วยขีปนาวุธเนี่ยเพียง 12 วันเท่านั้น นี่ก็ย่างมาตั้งแต่ได้รับข่าวว่า 2 วันก็เหลือ 10 วันนะครับ เพราะงั้นตรงนี้อิสราเอลก็กระวนกระวาย อีกอย่างหนึ่งฐานะเศรษฐกิจของอิสราเอลก็ย่ำแย่
ค่ะ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันหลายพันล้านอยู่นะครับ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะ สถานที่ทางด้านเศรษฐกิจที่ถูกทำลายเสียหายเนี่ยมันก็คิดเป็นต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้นไปอีกมากมาย และด้วยเหตุนี้ถึงผมบอกว่าเป็นการคาดคะเนผิดของเนทันยาฮูทีเดียว ที่คิดว่า ทำแล้วจะน็อกอิหร่านได้ด้วยหมัดเดียว แต่ที่เนทันยาฮูตัดสินใจทำเนี่ย ส่วนหนึ่งคือหนึ่งเนี่ยก่อนตัดสินใจก็คงจะขอความเห็นจากสหรัฐละสหรัฐก็คงไฟเขียวนะแต่ว่าทรัมป์ก็คือทรัมป์ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนครับทรัมป์ก็อาจจะดูคิดดูแล้วเนี่ยไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่ เพราะงั้นก็ยังลังเลที่จะเข้ามาช่วยในทันที ทีนี้เนทันยาฮูเมื่อผิดพลาดไปแล้วเนี่ยก็เลยต้องพยายามที่จะสร้างเงื่อนไข ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ก่อนจะพูดตรงนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า เนทันยาฮูที่ต้องการสงครามเนี่ยก็เพื่อรักษาตำแหน่งของตัวเองเพราะตราบใดที่มีสงครามเนี่ยตัวเองก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าหมดสงครามเมื่อไหร่เนี่ย ก็คงจะเสร็จแต่ติดคุกนะครับ ทีนี้ ไอ้ที่กระวนกระวายมากเพราะว่าการบีบคั้นทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันมาก แล้วก็อิสราเอลเนี่ยเปิดศึกไว้รอบด้าน เวลานี้ก็เริ่มจะถูกทั้งฮูตีก็โจมตีซ้ำเติมแล้วถ้าฮิซบุลลอฮ์ลุกขึ้นมาโจมตีอีกเนี่ยอิสราเอลก็จะอยู่ในฐานะลำบากเวลานี้ไอ้ที่หลบภัยเนี่ยก็ยังไม่พอเลย นะครับก็เลยที่เคยบอกว่าก็เป็นห่วงคนงานไทยเนาะ แม้แต่ที่หลบภัยเขายังไม่พอเนี่ยแล้วจะไปอยู่ที่ไหนอย่างไรหรือจะการอพยพกันหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
อันนี้ก็คือประเด็นที่เราต้องพิจารณาแต่ว่า ระยะต่อไปแน่นอนที่จะเกิดผลกระทบก็คือราคาน้ำมันขึ้นแน่พรุ่งนี้เปิดตลาดเนี่ยก็คอยดูหุ้นก็ปั่นป่วนแน่นอนนะครับหลายๆที่ครับ
ทีนี้คือถ้ามองปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะมีอีกมุมมองหนึ่งบอกว่าอิหร่านเนี่ยน่าจะยากนะที่จะปิดช่องแคบฮอร์มุซได้เพราะว่าช่องแคบฮอร์มุซนี่มีความกว้างประมาณ33กิโลเมตรนะคะแล้วก็ มีความคาบเกี่ยวกันระหว่างน่านน้ำของอิหร่านและ โอมานด้วยนะคะคือไม่ใช่ง่ายเหมือนกันที่จะไปกีดขวางในแง่ของขนาดแล้วก็ในแง่ที่ไปเกี่ยวข้องกับทางโอมานซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องของความสัมพันธ์กับทางฝั่งของสหรัฐด้วยนะคะกองเรือที่เป็นกองเรือที่5ของสหรัฐก็อยู่ตรงบริเวณนั้นอาจารย์สมชายมองประเด็นนี้ยังไงคะ
คือ ผมว่าในภาวะสงครามเนี่ยไอ้เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับเพราะว่าฮูตีเองเนี่ยก็ใช้ยุทธวิธีคล้ายๆที่ผมพูดนะใช้เรือเร็วติดขีปนาวุธและอาจจะมีโดรนใต้น้ำคอยโจมตีคือไม่ใช่เอาเรือไปทอดขวางปิด เพราะงั้นเรือที่จะต้องผ่านเนี่ย มันก็มีช่วงกว้างเพียง20กิโลเมตรเท่านั้นเอง ไม่ถึง33นะครับ4เลนเนี่ย เอาเรือแค่นี้ไปวิ่งโจมตีมันก็ทำได้นะครับโดยที่อาจจะไม่ต้องข้ามไปอีกฝั่งด้วยยังได้ครับไม่ใช่เรื่องปัญหาคนที่พูดอาจจะมองโลกในแง่ดีไปหน่อยนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ปัญหาโดยเฉพาะในภาวะสงครามมันทำได้ทุกอย่าง แล้วถ้ามันเกิดเปิดศึกจริงๆเนี่ย อิหร่านก็ต้องปิดเพื่อไม่ให้กองเรือที่5ออกมา เวลาเนี้ยฐานทัพ สหรัฐใน กาตาร์ซึ่งมีเครื่องบิน F-35 อยู่ประมาณ25ลำได้ลำเลียงเครื่องบินไปอยู่ที่ดิโกกาเซียแล้วครับ ไม่ได้อยู่ข้างในเพราะถ้าอยู่เนี่ยถูกขีปนาวุธอิหร่านถล่มก็พังหมดดิเครื่องบินตั้ง25ลำมูลค่าเท่าไหร่นะฮะมูลค่ามากมายมหาศาล เขาก็เคลื่อนย้ายแต่ยังมีกำลังพลอยู่ แต่ที่ผมมองว่าที่ผมบอกว่าเขาอาจจะไม่ปิดแล้วก็รวมทั้งจะไม่โจมตีฐานทัพอเมริกาเนี่ยเพราะว่า ถ้ามองในแง่ยุทธศาสตร์และยุทธวิธีเนี่ย สงวนกำลังไว้ก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งไปเปิดศึกแต่ว่า อ้างสิทธิ์ไว้ก่อนว่าคุณมาโจมตีฉันเนี่ยคุณได้ละเมิดแล้วนะถ้าว่าคุณประกาศสงครามกับฉันฉันจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าโจมตีอิสราเอลก่อนเพื่อให้อิสราเอลเนี่ยพังพาบไปจริงๆ และถ้าอิสราเอล หมดฤทธิ์เนี่ยสถานการณ์ในตะวันออกกลางก็จะคลี่คลายไปอีกเยอะนะครับแม้แต่เรื่องปัญหากาซา ก็อาจจะคลี่คลายไปอีกมากมายครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ